สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคน พบกับครู Kaneungthip นะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในกิจกรรมที่มีชื่อว่า น้ำแสงอากาศกับการเจริญเติบโต ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ คุณครูได้สั่งให้นักเรียนปลูกต้นถั่วเขียวนะคะจำนวน 6 กระถางนะคะ เป็นเวลา 10 วัน อันนี้เป็นต้นถั่วเขียวของครูนะคะ ที่ปลูกเป็นเวลา 10 วันครบแล้วค่ะ นี่มีด้วยกัน 6 กระถางเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะ อันดับแรกนะคะ เราต้องนำต้นถั่วเขียวที่เราปลูกเนี่ยนะคะ นี่นะคะเป็นต้นถั่วเขียวที่ครูปลูกไว้นะคะ ซึ่งครูบอกนักเรียนแล้วเนาะว่าให้ปลูกกระถางละ10 เมล็ดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคัดต้นที่สมบูรณ์ที่สุดแข็งแรงที่สุดนะคะ ให้เหลือกระถางละ 5 ต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคัดกันต้นไหนที่แข็งแรงน้อยที่สุด หรือสมบูรณ์น้อยที่สุดนะคะ ให้นักเรียนจัดการถอนมันออกได้เลยนะคะ ครูจะเลือก 5 ต้นนะคะ จืดจืดจืดครูจะเลือกต้นที่สูงที่สุดเนาะอันนี้ต้นเตี้ยสุดครูถอนทิ้งนะคะ ปึ๊บปึ๊บนะคะ นะคะตอนนี้นะคะ กระถางต้นถั่วเขียวของครูเหลือ 5 ต้นแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ถอนนะคะ ต้นถั่วเขียวของนักเรียนนะคะ ให้เหลือกระถางละ 5 ต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการทดลองต่อไปค่ะ หลังจากที่เราถอน ต้นถั่วเขียวเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราจะมาทำกิจกรรมตอนที่ 1 นะคะ ที่มีชื่อว่าน้ำกับการเจริญเติบโตนะคะ วัสดุอุปกรณ์มีดังต่อไปนี้ค่ะ มีด้วยกัน 3 อย่างด้วยกันนะคะ 1 เลยนะคะ ต้นถั่วเขียวนะคะจำนวน 2 กระถางกระถางละ 5 ต้นนะคะ 2. น้ำบริสุทธิ์นะคะ หรือน้ำสะอาดจำนวน 100 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ 3. หลอดฉีดยาขนาด 10 ml อันนี้หลอดฉีดยาครูได้แจกให้กับทุกคนแล้วนะคะ วิธีการทดลองให้นักเรียนลดน้ำนะคะ เฉพาะกระถางที่ 1 อันนี้นะคะเป็นกระถางที่ 1 ซึ่งครูจะติดชื่อไว้กันลืมนะคะว่าเป็นกระถางที่ 1เดี๋ยวจะติดชื่อไว้เลย ป๊อก นะคะ กระถางนี้นะคะเป็นกระถางที่เราจะรดน้ำนะคะ ส่วนกระถางที่2คือกระถางนี้เราจะไม่รดน้ำนะคะ ครูติดชื่อไว้แล้ว1และ2วิธีการรดน้ำให้นักเรียนใช้หลอดฉีดเข็มฉีดยาแบบนี้นะคะดึงน้ำลดวันละ 10 ml ดึงมาจากแก้วเลยนะคะ อันนี้เป็นน้ำขนาด 10 ml นะคะหรือที่ครูดูดมานะคะ นี่นะคะขนาด 10 นักเรียนจะสังเกตได้ว่า ตรงขอบสีดำๆหนูเห็นไหมจะอยู่ตรงเลข 10 พอดีนะคะให้หนูลดลงในกระถางที่ 1 นะคะ ส่วนกระถางที่ 2 นักเรียนไม่ต้องลดนะคะหลังจากนั้นครูจะนำกระถางถั่วทั้ง2กระถางนะคะไปตั้งในที่ที่มีแสงส่องถึงนะคะและเราจะบันทึกผล นะคะ โดยกิจกรรมการทดลองแบบนี้นะคะให้นักเรียนทำเป็นเวลา 10 วันและบันทึกผลค่ะ เดี๋ยวเราไปบันทึกผลกันนะคะ